ถ้าคุณมีปัญหาคนข้างๆนอนกรนจนคุณไม่ได้หลับไม่ได้นอนหรือนอนได้ก็ดึกตื่นมาเช้ามาเป็นแพนด้าหน้าตาไม่สวยเพราะคนข้างๆนอนกรน คลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะตอบคำถามเรื่องมีท่าที่แก้นอนกรนไหมวันนี้ก็เลยจัดท่าบริหารมาให้ค่ะก่อนอื่นเราจะไปรู้สาเหตุแล้วก็วิธีแก้ไขแบบปรับพฤติกรรมกันด้วยนะคะ
อาการนอนกรนเกิดจากการอุดกั้นของช่องทางเดินหายใจ สาเหตุที่พบบ่อยก็คืออ้วนไขมันในช่องคอหนาอายุมากขึ้น ดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่หรือว่าเหนื่อยนะคะ สาเหตุที่พบแต่ไม่บ่อยเช่นจมูกคด ภูมิแพ้หรือว่าทานยาบางชนิดค่ะ การนอนกรนมีสองแบบนะคะแบบธรรมดาและแบบอันตรายขอพูดถึงแบบอันตรายก่อนนะคะ แบบอันตรายคือมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับขอแนะนำให้พบแพทย์นะคะแบบนี้ ส่วนแบบธรรมดานะคะมีวิธีแก้ไขโดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดังนี้ค่ะ นอนตะแคง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ลดน้ำหนัก งดแอลกอฮอล์และชากาแฟก่อนเข้านอน เลิกบุหรี่ ทำความสะอาดเครื่องนอนบ่อยๆนะคะ เพิ่มความชื้นในห้องนอนล้างจมูกด้วยน้ำเกลือบ่อยๆนะคะ ต่อไปเป็นท่าบริหารนะคะ แลบลิ้นมาข้างหน้า หรือแลบลิ้นไปหาคาง หรือเงยหน้าแล้วแลบลิ้นขึ้นฟ้า ขอท่าละห้าวินาทีสิบครั้งต่อเซตค่ะ ต่อมาเป็นท่ามิวอิงนะคะใช่ค่ะมิวอิงที่ใช้ลดเหนียงนี่แหละค่ะ มีการสำรวจพบว่าท่ามิวอิงเนี่ยสามารถช่วยแก้นอนกรนได้ด้วยค่ะ ท่าต่อไปนะคะ
ท่าออกเสียง A E I O U แบบเว่อร์ๆค่ะ
ท่านี้เราจะพูด A E I O U แต่พูดแบบเว่อร์ๆหน่อยนะคะ ท่านี้ขอ สิบถึงยี่สิบ ครั้งค่ะ
ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าฝึกหายใจค่ะ
ปิดจมูกข้างซ้ายแล้วหายใจเข้าทางขวาค่ะแล้วปิดด้านขวาเปิดซ้ายหายใจออกแล้วหายใจเข้าทางซ้าย แล้วเปิดขวาปิดซ้ายหายใจออกแล้วเข้าทางขวา ทำสลับกันไปมาสิบครั้งนะคะ สุดท้ายที่ขอแนะนำในวันนี้นะคะร้องเพลงค่ะมีการวิจัยว่าร้องเพลงช่วยได้นะคะถ้ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ